ดูทางขึ้นบ้านจ้า ทางขึ้นบ้าน ลื่น อันนี้ใส่รองเท้าตะปูนะเนี่ย เมื่อเช้านี้หวิดลื่นล้ม หัวฟาดพื้นเลย เออ แล้วพรุ่งนี้ออนต้องเดินลงมาแต่เช้าอีก ให้ดูลื่นสุดๆ นี่ขนาดใส่รองเท้าตะปูนะ ใส่รองเท้าตะปูยังต้องค่อยๆเดิน รองเท้าตะปูมันไม่ได้ มันไม่ มันไม่ได้เป็นรองเท้าตะปูแหลมเนาะ มันเป็นรองเท้าตะปู เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ หัว หัวทู่ๆซะ แต่ก็จะสั่งใหม่แหละ จะสั่งอีกตัวนึง น่าลื่นไหม เมื่อเช้านี้คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเลย ขาขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ขาลงนี่แหละ ต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นลื่น หัวฟาดพื้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูตอนขาลง ขาลง ดูขาลงไป ลื่นมาก ลื่นสุดๆ ลื่นอย่าบอกใครเลย ขาขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ขาลงนี่แหละ หมอกเต็มเลยค่ะ หมอก หมอกเต็มไปหมดเลย ดูหมอก รอบๆ หมอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย รอบๆ แดดออก แดดออกนะ แต่ก็หนาว ไม่แน่ใจว่ารอยตีน น่าจะเป็น น่าจะเป็นรอยตีนกวาง ไปต่อ นู้น มาให้ดู ลื่นไม่ลื่น เดี๋ยวออนซูมให้ดู นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยนะ เพราะรถเขายังไม่ได้เอาหินมาโรย ลื่นสุดๆค่ะ อย่าบอกใครเลย หมอกก็เต็ม บอกเลยว่าลื่น นี่แหละ อันนี้ทางไปโรงเรียนของเด็กๆเนาะ ทางไปโรงเรียนของเด็ก แล้วอันนี้ก็ทางลง ทางลงที่ว่าออนไปเดิน เดินไปขึ้นรถเมล์นะตอนเช้าอ่ะ จะ เอ่อ ลื่นมาก จะลื่นมากๆเลย นี่ก็ถึงบ้านออนแล้ว ดู ทางขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้านค่ะ ดู เยอะไม่เยอะ หิมะ ขาวไปหมด ขนาดทางเข้าบ้านก็ยังลื่นเลย ดูบรรยากาศ ดูค่ะ หมอกเยอะมาก หมอกเยอะมากๆเลย ออนไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยตีนอะไร น่าจะเป็นรอยตีนกวาง ดู หมอกค่ะหมอก หมอกเต็มไปหมด ดู นี่แหละค่ะ เวลาหิมะ หิมะลงมาแล้ว แล้วก็ฝนตกลงมาอีก ก็จะประมาณนี้ เดินลงบ้าน ไม่ได้เอา อันนั้นมา ตัด ทางเดินออก ออนก็ว่าน่าจะเป็นรอยตีนกวาง เนาะ น่าจะเป็นรอยตีนกวาง เนาะ แดดก็ออก ดูแสงแดด มีแสงแดด ดูจ้า รอบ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 บ้าน นั่นแหละ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตักหิมะตรง บันได ตักหิมะตรงบันไดนู่นก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะ งั้นออนขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ